โย่สวัสดีวัยรุ่นมังงะทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา On Bug Unbox นะครับ น่าจะ EP ที่ 3 ไม่ก็ 4 แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูตรงหน้าคลิปนะครับ ผมก็เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปที่เท่าไหร่แล้วเนาะวันนี้ก็จะมีสินค้ามา 2 ชิ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นเล่ม 1 ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เดี๋ยวข้างในเป็นอะไรมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมก็เรื่องแรกนะครับ Shangri la frontier นะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ชื่นชอบในการเล่นเกมขยะนะครับ เกมขยะในที่นี้ก็จะเป็นเกมที่แบบว่ามีบั๊กเยอะๆนะครับ มีเนื้อเรื่องแปลกๆ ไม่สมเหตุสมผลนะครับจบยากๆอะไรเงี้ยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทพเกมขยะเลยนะครับ เป็นเซียนนะครับ วันหนึ่งไม่มีเกมอะไรจะเล่นละนะครับ ก็เลยไปหาเจ้าของร้านถามว่าเอ้ยมีเกมอะไรแนะนำอีกไหมอะไรเงี้ยที่เป็นเกมขยะนะครับ เจ้าของร้านแกก็บอกเอ้ยมันไม่มีแล้วนะครับ เล่นไปซะหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็มีเกมดีๆ มาแนะนำเกมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมแบบว่าที่มีคุณภาพดีๆนะครับ ไม่มีบั๊กบั๊กน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ เป็นเกมที่สุดยอดแห่งยุคอะไรประมาณนี้นะครับ มาให้พระเอกลองเล่น ผมก็เลยรู้สึกสนใจเรื่องนี้นะครับ ที่ว่าพระเอกเนี่ยเซียนเกมขยะนะที่มีบั๊กเยอะๆเนี่ยแล้วลองมาเล่นเกมธรรมดาดูบ้างเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าพระเอกเป็นหัวนกอะไรอย่างนี้นะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่ชุดของเขานะครับ แบบใส่หัวอะไรอย่างนี้นะบางคนอาจจะติดภาพลักษณ์เรื่องนี้ไม่กล้าซื้ออ่านเพราะแบบนึกว่าแบบมันเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต่อมาเรื่องนี้นะครับ ขอรุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอนะครับ เล่มหนึ่งนะของอาจารย์โชอิจิโร่ยามาโมโตะนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องอารมณ์แบบรักใสๆเนาะของรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ โดยตัวรุ่นน้องเนี่ยมาเข้าชมรมโชงิเพราะว่าแบบชื่นชอบรุ่นพี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ ตัวรุ่นพี่เองก็เล่นเก่งสุดๆไปเลยนะครับ ก็ผมอ่านไปคร่าวๆต้นเรื่องนะครับ ต้นเล่มมันก็จะประมาณว่าแบบรุ่นน้องเนี่ย ถ้าเล่นโชงิชนะเนี่ยจะบอกชอบรุ่นพี่ รุ่นพี่เองก็รู้ว่ารุ่นน้องชอบ แต่ก็ยัวๆนะว่าแบบยัวเยี้ยว่าแบบเอ้ยไม่บอกชอบสักทีอะไรเงี้ยรุ่นน้องมันก็มี point ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่บอกไป แต่ทั้งคู่ก็รู้กันนั่นแหละว่าไอ้นี่ชอบอะไรเงี้ยนะครับ ในเรื่องก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะชมกันมาแบบเขินๆอะไรอารมณ์อายๆเนี่ย
สุดยอดไปเลยนะครับรุ่นพี่เล่นโชงิเก่งขนาดนี้ แถมยังน่ารักขนาดนี้อีกด้วย
อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งสองเรื่องนี้นะครับของค่าย Luckpim นะครับ ราคา 90 บาทนะเรื่องนี้ของอาจารย์คาตาลินะนะครับ คนวาดเป็นอาจารย์เรียวสุเกะฟูจินะครับลืมบอกไปเนาะทั้งสองเรื่องนะครับ เล่มหนึ่งนะ เล่มนี้เนี่ยมีเล่มเดียวนะครับ ปัจจุบันเล่มนี้มีสองเรื่องนี้มี2เล่มแล้วนะครับ อีกเล่มหนึ่งผมกำลังสั่งมา ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับเข้ามารับชมรีวิววันนี้บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นอะไรรอชมกันด้วยนะครับ